ตัวนี้นะคะชื่อวินนี่นะคะนี่ตัวเล็กๆตัวนี้ชื่อว่าวินนี่นะคะส่วนตัวนี้นะคะตัวใหญ่ๆนะคะ ก็ชื่อว่าลิลลี่ค่ะ
อันนี้เป็นกระต่ายตัวใหม่ใช่ไหมคะ
ค่ะถ่ายกับเราเล่นได้ไหม
ได้ได้ได้
นะคะชื่อปาร์ตี้นะคะ
เหตุผลที่ให้ชื่อปาร์ตี้เพราะอะไรคะ
เพราะว่าตัวมันดำค่ะแล้วเวลาที่เราจะจัดปาร์ตี้เราจะจัดได้แค่ตอนมืดค่ะ
โอ้เนี่ยเหรอเหตุผลสุดยอดเลยค่ะ สรุปเรามีกระต่ายกี่ตัวคะเนี่ย
4 ตัวค่ะ
โอเคนะคะ4ตัวนะแต่ว่าเป็นกระต่ายคนละคอกนะคะ
ค่ะ
สมาชิกใหม่ของเรานะ
ก็จะชื่อว่าปีโป้นะคะแสบจริงๆค่ะ
<laughs> สนมากใช่ไหมคะ
ค่ะ
เป็นตัวโตที่สุดนะคะ
ค่ะ
แล้วก็แสบที่สุดกินเก่งมาก
ค่ะ
นะคะทำไมถึง
แต่คนที่เก่งแต่คนที่กินเก่งกว่าตัวกว่าปีโป้นะคะก็คือคุณปาร์ตี้นั่นเอง
ปาร์ตี้นะคะเนี่ยกินตลอด24ชั่วโมงเลยเนี่ยกินตลอดเลยเนี่ยคนเนี้ยคนเนี้ยเนี่ยตัวเนี้ยตัวเนี้ยตัวเนี้ย กินตลอดเลยค่ะ
อันนี้
นี่คือ ชื่อว่าปีโป้
ค่ะ
นะคะ
เหตุผลที่ชื่อว่าปีโป้นะคะเพราะว่าปีโป้มันจะหลากสีแล้วตัวนี้มันตัวหลากสีค่ะ
สรุปแล้วกระต่ายของน้องตางมีชื่ออะไรบ้างคะ
ชื่อว่าปีโป้ แล้วก็ปาร์ตี้วินนี่แล้วก็ลินลี่ค่ะ
โอเคค่ะ
แล้วก็ตัว บ๊ายบาย